สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานบ้านและสวนนะครับ ที่ไบเทคบางนากันสำหรับการเดินทางของผมในวันนี้ก็คือขึ้นรถไฟฟ้านะครับ BTS ลงสถานีบางนานะครับ แล้วก็ เดินตรงสกายวอล์กนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปในไบเทคได้เลย
ค่ากว่า 4.4 ล้านบาท
ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงบริเวณหน้างานบ้านและสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับ ซึ่งงานนี้เขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับ
ลุงไปยืนตรงนั้นมันก็ไม่ค่อยมีคนนะ
วันนี้ที่ผมมาก็เป็นวันธรรมดานะ คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จุดที่ผมเข้ามานี้ก็จะเป็นโซนของขายพวกเกี่ยวกับพวกต้นไม้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม ภายในงานกันวันนี้คนไม่เยอะนะครับ วันธรรมดา เวลาที่ผมมาก็ประมาณสัก บ่าย 3 โมงนะ ทีแรกกะจะมาวันเสาร์อาทิตย์ กลัวคนจะเยอะก็เลย <laughs> มาวันธรรมดาดีกว่า คนน้อยๆจะได้ดูสบายๆนะครับ ตรงนี้เขาก็จะขายเกี่ยวกับพวกของตกแต่งต้นไม้กันนะ พวกเครื่องเซรามิกต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโซนแรกกันก่อนดีกว่า โซนแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับขายพวกต้นไม้กันนะ แล้วก็ การจัดสวนต่างๆ นี่ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ ส่วนร้านนี้ขายเป็นต้นตะบองเพชรนะครับ ต้น เดี๋ยวจะพาชมกันทีละโซนนะครับ เริ่มจากโซนเกี่ยวกับขายพวกต้นไม้กันก่อน อันนี้เขาเขียนว่าต้นพุแตงอนออสเตรเลียนะครับ ต้นละ 3,500 เป็นดอกสีขาวๆนะครับ โซนข้างๆนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงจุดนี้ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ คลินิกสัตว์แล้วก็จำหน่ายพวกสินค้าเพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้เป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยใหญ่มากเลย ร้านนี้จะขายเป็นพันธุ์มะม่วงนะ พอเดินมาตรงโซนนี้รู้สึกอากาศจะเย็นๆนะครับเพราะว่าใกล้ๆต้นไม้มันจะรู้สึกสดชื่น ก็จะมีทั้งต้นไม้เล็กๆต้นไม้ใหญ่ๆนะ นี่เขาเรียกว่าต้นหอมหมื่นลี้นะครับเป็นไม้มงคล เป็นไม้ดอกหอมหายากนะเขาเขียนเอาไว้ จากโซนต้นไม้นะครับพอโซนต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก ขายของตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็จำหน่ายสินค้าทั่วๆไปนะครับ โซนนี้ก็จะมีขายสินค้ากันหลากหลายนะ ร้านนี้เขาก็จะขายเป็นพวกกล่องทิชชู่นะครับ ก็สามารถเอามาประดับตกแต่งภายในบ้านได้นะ ร้านนี้ก็มีขายเกี่ยวกับเป็นพวก เสื้อผ้าด้วยนะครับสินค้าภายในงานก็จะหลากหลายนะ มีขายพวกสินค้าแฟชั่นแล้วก็ ของตกแต่งภายในบ้านด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมโซนต่อไปนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะจำหน่ายเกี่ยวกับพวก เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับพวกโต๊ะรับแขกชุดรับแขกนะครับแล้วก็ เครื่องนอนเนี่ยแล้วก็จะอยู่ตรงโซนตรงกลางๆนี้นะครับ โซนตรงนี้ก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นพวกเครื่องเรือนนะครับต่างๆ เดี๋ยวโซนถัดไปก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โซนตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นแล้วก็แอร์หรือว่าทีวีเครื่องเสียงต่างๆนะครับจะอยู่ตรงโซนนี้ต่อเชื่อมจากโซนเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่ผมก็เดินมาตั้งแต่ฮอที่98นะครับ ยาวไปถึงฮอที่104นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าโซนถัดไปจะเป็นโซนอะไรต่อตรงนี้ก็ยังเป็นพวก เฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ฮอ104นะครับก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับขายพวกอาหารของกินต่างๆนะครับ ก็มีทั้งของคาวของหวานนะครับ เผื่อใครหิวก็มารับประทานอาหารรองท้องตรงนี้กันได้นะ ก็มียาวไปตลอดถึงสุด ผนังตรงนี้เลยนะ โซนสุดท้ายตรงนี้ก็จำหน่ายของกินเยอะแยะนะครับมีทั้งเครื่องดื่มด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานบ้านและสวนmidyearนะครับซึ่งจัดกันตั้งแต่วันที่2ถึง11สิงหาคมนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมงานบ้านและสวนในครั้งนี้นะครับซึ่งจัดกันที่ไบเทคบางนานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ